Ford Ranger XLT
แต่งอะไรบ้างไปดูกัน
สกู๊ป Ranger แบบใหม่ มาพร้อมกระจังหน้า FORD ดำด้าน
ส่วนด้านล่างจะเป็นชุดแต่ง T Sport มาพร้อมกับไฟตัดหมอก มาพร้อมกับซุ้มล้อขนาด 6 นิ้ว สีดำด้าน
และชุดแม็กพร้อมยางขอบ 18 นิ้ว สไตล์ออฟโรด หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อพวกเราได้ที่ Ford RMA พระราม 4 ครับ
วันนี้บอมกับน้องทามขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ